ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมายามที่ดักกุ้งครับผมเรามาดักกุ้งไว้เมื่อวานห้าหลังแดดออกฮ้อนแต่เช้าเลยพี่น้องเนาะแดดแอมแซมมาสองมือแล้วผมเดี๋ยวจะหาแนวมาตากดีดอก <laughs> หาปลาหาปูมาตากเฮ็ดแดดเดียวไว้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวพามายามตุ้มกุ้งกันครับผมเขาเจ้าครับมายามด่างครับผมไม่รู้ว่าได้บ่อาจจะมาด้วยครับผมใส่ด่างเนาะโอเคครับบรรยากาศตอนเช้าๆโอ้สวดเลยผมพี่น้องปลากระดีเข้าตัวนี้เต็มเลยอ่ะดูอ่ะน้องกุ้งตัวงามครับผมโอเคครับมาดูกันมาไปพี่น้องหลังสามสวดปะโอ้โหคือเก่าพี่น้องคือเก่านะอันนี้อีกแล้วโอ้ยโอ้ตุ่งตัวงามเหรอวะงามครับพี่น้องกุ้งหลังที่สี่เห็นได้ตายเลยนี่กุ้งหลังที่สี่สวดไหมสวดโอ้โหหลังนี้ไหมคุณนะพี่น้องตัวกุ้งอือหือเดี๋ยวขัวแล้วเดี๋ยวก้อยเดี๋ยวลาบเดี๋ยวทุกอย่างนะครับผมโอเคครับหลังสุดท้ายผมใช้เป็นมุ้งครับผมที่ผมไม่เอามุ้งมาลงนะผมก็แน่ใจเพราะว่าผมอยากมันออกหลายพวกไอ้แบบนั้นมันจะดีกว่ากันครับผมแต่ว่าจะลองมันก่อนโอ้โหอันนี้เลยพี่น้องดูดิกุ้งเลยหืมอย่ามันออกหลายบ่คือไอ้นั่นนะเบิ่งครับผมแต่พวกนี้มันจะดีอย่างนึงเขาปลากับเขาพวกปลาบูปลาอย่างนั้นนะมันเขามากินกุ้งหูมันมันก็ครับผมพี่น้องโอ้ <laughs> พอเลยมันหน่อยแล้วนะครับหนมนี่เป็นขีดนะครับโอเคครับไปเทกุ้งที่บ้านกันมันหมานอีกแล้วพี่น้องดักกุ้งหวานได้ซีซีกว่าเกือบหาขีดนะครับผมหวานนี่เดี๋ยวมื้อนี้จะได้จักขีดกันแต่ว่าก็อาจจะบ่ซ้ำหมู่วานหรอวะอยู่สูสีกันครับผม มาพี่น้องมาหอดบ้านแล้ว เบื้องหลังนี่ เข้าอัญญะเลย เทกุ้งออกกัน เข้าคักคือกันต้นไอ้มุงนี่ คิดว่ามันสิออก เขาดีอยู่ครับ มุ้งดักนะ แต่ว่าคันใส่หมูนี่มันจะมักมีปลาเข้ามานำนะ คันหมูเป็นจังซี่ ปลาบ่ค่อยเข้า คักคือกันเว้ย หลังที่สอง หัวหารปลาดุกเหมือนเดิม หลังที่สามหลังที่สามมีตัวใหญ่ดีวะ สาม โอ้หลายตึบหลายตึบ สาม หลังที่สี่ กุ้งเต้นต้องเข้าแล้วบ่กล้ากินปานใด <laughs> มันดูกินเที่ยดีพี่น้อง กินสุกดีกว่าครับ หัวโอ้หลังนี้เขาคักบัดหลังนี้ เอาหอดปลากระเดิดมาตัวหนึ่ง อืม โอเคพี่น้องมื้อนี้ หมดละ อู้ครับก็ ผลงานวันนี้ อันนี้อีกแล้วพี่น้องอันนี้อีกแล้ว เนาะ โอ้โห เยอะนะครับ แล้วตัวสวยๆด้วย มันเป็นตัวขี้ลายพี่น้อง มันเป็นกุ้งฝอยหน่อยเด้แบบน้อยๆอ่ะ คือแต่ละตัวคือมัน เนี่ยเบิ่งนิ้วผมว่ะ ใหญ่เด้ รุ่น พูนะโอเคครับมันๆคือเขาครับผม ผลงานวันนี้มันๆครับ